วัสดีครับพามาเก็บในอีหลำเนาะครับตะสำเราห่านลงแหม่โอ้น หน่วยอัน บ่ทันสุกก็มีตัวตะสำเลย เห็นไหมครับโอ้ยในอีหลำสมัยเก่าเนาะ ตะกี้เฮาอัน ในเก็บอยู่ใต้ต้นเนาะ อืม นี่นะครับในอีหลำ ในอีหลำอีหลำอีหลำ ภาษากลางเขาเอิ้นหยังบุครับ ตัดแล้วเบิดละติบัดนี้ งาเหลืองาพี่เอาลงเบิดเลยติ อืม นะครับ อืม มันเฮ็ดฟืนได้อยู่เด้ภาษาแม่นบ่นี่ฟืนได้อยู่บ่ เต็มเลยพี่ งานี่ เออเออ ลากว่าซั่น เอ้ย
อีอัน น้องว่า
มาดามอ้อ
ดำอ้อ เออ เบาหัวเด้
มันเป็นวัยรุ่นเนาะบัดนี้
เออ เบิ่งข้างหลังกับวัยรุ่นคักๆว่ะ
เก็บไปส่งพยาการแม่ยายปิ่งอันไม่ถึงไม่ถึงอันนี้แหม่ขวาแล้วไปส่งพยาการ
ในนะ โอ้
เจ้าแหม
จะได้ขายเดี๋ยว
เออเจ้าเอาเฮ็ดเลยนะ
โอ้เก็บเอาให้พ่อมันเป็นถุงปุ๋ยด้วยเขาว่า ในมันเห็นไร
เออมันในหลายเนาะข้อยเห็นเลี้ยวมาดอกว่าเห็นแดงจึ่งขึงอยู่
จะลนถิ่นกับพ่อนา
เออ
มันเป็นรุ่นต่อกันต่อกันแม่นมัน
อืม
ทั้งแก่ทั้งอ่อน
เออเออมันมัน
มีไฟฝนทุกคน
ว้ายอย่าไปพูดเรื่องเก็บแบบนี้เลยเขาไม่ชอบหรอก
เขาไม่ เขาไม่ชอบใช่ไหมให้ผู้ใดก่อเย็บใส่
เจ้าอยากกินเจ้าก็เก็บเอาโลด เขาพูดบ่ได้
ถ้าสามสิลงมาก่อนเตะ ก็เครื่องงาน เออ ส่งสัญญาณให้เด้ออันสิลงมาแล้วว่าซั่น
หางานดุกๆ
เรามาเห็น
โอ้ยนี่เดี๋ยวยายมีฮอดอันนี้ มีฮอดหน่วยอัน หน่วยนี่เขาต้มเขาต้มกินใส่ต้มในบ่ยาย
ต้ม ต้มคือถั่วนี่ล่ะ
เออต้มคือกินคือถั่วนี่ครับนี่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 หน่วยโอ้คืออยู่ยาย เออได้อยู่เด้เนาะแบบนี้เนาะ
ไป
ได้ไวพร้อม
ลงเลยลงเลย
ได้ไวพร้อมบ่ต้องแกะทีละเม็ดแม่เนาะเออเฮาติ
นี่กับเฮ็ดสูตรเพิ่นเอาสาด
เออเอาสาดวางเนาะเออคืออยู่เด้ล่ะข้าวเดียว
ถ้าเก็บเทละเม็ดผู้ใดสิได้
เอาก็มันสิได้ถ่ายดนๆแล้วเนาะ <laughs>
เอาไป
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะครับอีกวิธีหนึ่ง
เดี๋ยวไป
พุ่นอันพุ่นยายเกิดแล้วนางแกะแค่แงะอยู่
มามามาพี่น้องมา เก็บน้ำกันนี่ผู้ใดอยากกินถั่วนะยีนำมา
มันเลยเก็บน้ำกัน
เออคนนี้ลำเนาะ
เลยจ้า
เก็บเป็นถุงปุ๋ย
คั่วแล้วเบิ่งหนังเนาะกินเบิ่งหนังแม่เนาะ
แม่นกินเหรียญกินหัวแล้วแต่เฮาอยากกินดอกกินเวลาใดก็ได้
สมัยตะกี้แหม บ่อันเบิ่งหนังไปนำแม่นตะกี้เนาะหนังกลางแปลงหนังกลางแปลงเนาะเออ
ตะกี้นางเฮ็ด ตะกี้มันก็ซื้อซุแนวเนาะแต่
แต่
อืม
มันคือ
กี้ แต่กี้น่ะตำบักหุ่งเฮานั่นน่ะเฮาไปเบิ่งหมอลำเบิ่งหนังจั่งใดมันหอมไก่แท้
อืม สุดนะเพิ่นเข้าใจเฮ็ดอีเด้อเพิ่น
มันก็สิได้
อืม ได้ไวเนาะ
ไปขัวเทียละใน
แม่นอยู่ดอก
อืมได้ไวอยู่แบบนี้
แม่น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 
คือคือ
โอ้เราก็เคยเฮ็ดเนาะ
อืมเราก็เป็นอัน
เราก็สิเคยเฮ็ดแบบนี้นะ
ไปเก็บเทียละในมันสิ
เราจะ
ตะกี้ตะกี้สมัยเรา
ได้หน่อย
นี่อันนี้ อันนี้นี่ให้ปล่อยซะนี่
ขาย
เออเอาโลด
เจ้าบ่ต้องไปตีนี่
ก็หักงามาได้นะครับใส่ซาเล้งเฮา ไปบ้านบัดนี้ครับ เดี๋ยวก็ ไปแกะนะครับแกะเม็ดแล้วก็ไปคั่วเนาะครับไปกันเลยครับบัดนี้ มาหันลูกค้ามาซื้อของนะครับ เอามาจ่ายบิล เลยต้องแล่นไป เฮ็ดไปเรื่อยๆเพลินๆหัวๆไปเนาะครับ สิล่ะ ที่ชีวิตบ้านเฮาเนาะ สิมี ทันสมัยแหน่ แล้วก็ความแบบสมัยเก่าแหน่ผสมผสานเนาะครับ บางอย่างก็หาเบิ่งยาก เฮ็ดยากแล้วล่ะครับ อันที่แบบ สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา พาเฮ็ดพาทำมาเนาะครับ อืม อืมอืม เบิดแล้ว เอาตังงาเอาตังงามา เจ้าของตำปลาติมา อีบติ คือบ่มาตั้งเนาะ เอออันบ้านสมโฮมมาขึ้นเนี่ยมัน มันอยู่ข้างถูกได้ดีแม่นเดียวถูกได้ดีอยู่แถว
ถูกหรือดี
ถูกและดีร้านถูกและดี
มันเข้าไปในซอยบ่แม่นติ
เออครับนั่นล่ะหมายถึงว่าหม้องนั้นแล้วก็ เข้าไปในซอยเอออยู่ถูกได้ดีอยู่ข้างหน้าแหละ
เออ อืม
อืม
มาจากถูก
ที่สองนี่ล่ะ
เลิกเร็วแต่แต่มันอยู่ในวัดสิคือหรืออยู่ในหยัง
นี่ว่ามันแคบโพดมันบ่เป็นตาอยู่
แคบ
อืม
แล้วอันทางหลังมันสิเป็นถนนแม่นบ่มันสิเป็นถนนไปอีก
แม่นถนนอ้อมวัดอยู่นั่นล่ะ
ถนนแบบ
อืมต่อไปอีกต่อไปทางเอ่อปทุมรัฐ
ถนนดำแหม เออนั่นล่ะเพราะว่าแม่นบ้านนี่ล่ะ
ทางออกปทุมรัฐ บ้านนี้ เขาไปก็เลิกเติบอยู่แต่ว่าเป็นถนนดี
เขาไปอันในกลัวสิฮอดหมู่บ้านน่ะก็เลิกเติบเออ
อืมก็เลิกเติบ
บ้านนั่นล่ะข้อยคิดว่านั่น
อืม อยู่ตรงข้ามกับอัน
วัดอัน
เทศ
วัดแม่ขี้เข้าไปแล้วก็สิเลี้ยวเข้าไปจังซี่แม่นบ่เลี้ยวไปจังซี่ทางนี้แม่นบ่ทางนี้บ่
น่าจะอยู่ตรงข้าม อืมอืมประมาณนั้นล่ะเดี๋ยว
เออ
มันมันอันอยู่ตรงข้ามกับอัน
แล้ววัดที่อยู่นี่มือจังซี่บ่วัดอยู่จังซี่บ่มือบ่ เออบ่
อืมก็ถึงว่าไปทางอันนี้ไป
เออ ไปทางนี้แล้ววัดอยู่นี่บ่แม่นวัดนั่นล่ะกะซั่น
อืมอยู่นี่อยู่นี่อืมนี่แม่น วัดสำโรงชื่อวัดสำโรง
อืม เมื่อกี้เขายกช่อฟ้าว่ามันอันแหลมๆขึ้นนั่นบ่อัน ขาวๆนั่นคืออิหยังนี่
เออมันบ่ทันแล้วดอกเห็นเฮ็ดอิหยังอยู่
วัดนั้นมักสิอันแบบอิหยัง ตะกี้ตอนไปนะอันมีไม้ขึ้นแล้วก็ห้อยนั่นห้อยนี่
อืมก็ทุ่งน่ะแหมทุ่ง
จักเออคล้ายๆอันที่เราไป แต่ว่ามันเฮ็ดไม้ยาวๆแล้วก็ห้อยตรงลงเต็งเลงอยู่นั่น
นั่นล่ะ ยาวๆเออ นั่นล่ะเป็น
วัดนั้นล่ะคิดว่าก็ซั่น
อืมอันนั้นล่ะเป็นทุ่ง
แม่นล่ะ กูว่าเคยไปขายเลยแล้วขี่อ้อมมาทางนั้นมั้งอ้อมรถมอไซค์พายายแต๋วบ่ฮู้ทางเด้แต่ว่าอ้อมพากันอ้อมมา
อืม อืมเป็น
ถนน
เออมันสิเป็นอันถ้ามาจากปทุมราชมันสิเป็นมาจั่งซี้บ่มันก็สิมันโค้งจั่งซี้เออนั่นล่ะ
เจ้าไปทางใดกัน
ไปทางพี้แหละเส้นเกษตรนั่นแหละ
อืม
แต่ว่ามันมันมันทะลุไปอันนั้นเนาะอัน
อืม
ปทุมรัฐแหม
หลังวัดนั่นล่ะแล้วมันก็สิเป็น
เออ
เลยเลยวัดไปอีกแล้วก็เป็นถนนนี่แหละที่จำได้
อืมอืม
ขาวๆนะถนนนั่นดำคล้ายๆอันเราไป
อืม
ก็เป็นทุ่งนาทุ่งหยังนี่แหละ
อืมหม้องเป็นทุ่งนาทุ่งนาอยู่
บ่แม่นถนนบ้านคนปานใดนะ
อืมเป็นทุ่งนาต่อไปเนาะ
ประมาณนั้นคิดว่าวัดเดียวเนาะ
อืม
ตอนตอนเข้าไปนั่นก็คือบ่ทันได้ฮอดบ้านเขาเด้มันเข้าเข้าไปในตัวสิฮอดหมู่บ้านเขา
มัน ทางหน้า เออทางหน้าอันของปากทางก็สิเป็น
เออนั่นแหละทางนั้น
ทางหน้าของปากทางสิเป็นอันตรงข้ามอะสิเป็นเทศบาลเออเป็นอันอบตอิหยังดอกโนนโนนสวรรค์ อืม ก็ไปเลือกอยู่แต่ว่ามันเป็นทางดีนะ
อืมทางอันนี้อยู่
ทางเออทางคือเขาบ้านเฮามานี่แหละ
แต่ก็ไปแต่หลายปีแล้วเนาะ แต่ว่าแม่นจำได้ว่าแม่นวัดนี่ล่ะ อันเขาไปอันตอนนั้นไปถึงบุญกฐินคือบุญอิหยังเขาดอกเป็นบ้านหลังแรกเลย
อืม
อันแล้วเขาก็เลยเอิ้นกินข้าวนั่น
อืม
ไปขายลอตเตอรี่เขาก็เลยหาข้าวให้กิน
อืม
จำได้เด้อเนี่ย แล้วเขาไปฝุ่นวัดเขาอยู่ไทยๆอันนี้
อืมไทยไทยบ้านพุ่นดอก
อืมไทยๆบ้าน
อืม
นี่ล่ะ
อืมอันเดียวนี่ล่ะอืมอันนี้ ก็สิ เขาก็มีงาน น่าสิ
ตอนนั้นก็บ่คันได้เคยเห็นแบบเขาห้อยอิหยังจังซี่แหมอันวัดมันลงตรงเตงอันห้อยอันนี้ที่ที่ว่านี่แหละ
ทุกปีมั้ง อืม อืมอืม
ห้อย
อันนี้เขาก็สร้างไปเรื่อย
วัดนะเขามีแล้วแต่เขาสร้างอันเรื่อยๆแหม
สร้างไปเรื่อยอืม
อืมโรงทานหลาย ถ้าค่ายอันนี้แต่สิใหญ่อยู่นะเบิ่ง
อืม
คล้ายๆบ่ แต่วัดน้อยๆแคบ
แคบ หมอลำอันแต่คนก็บ่หลายนำเนาะมันมันแคบนำล่ะมันแบบ คนบ่หลายนำ อืม เขาน่าสิเฮ็ดมันเป็นที่อันข้างๆเนาะทางเป็น ทุ่งนาแหมเขาเขาน่าสิเอาใส่ทุ่งนา
อิหยังล่ะ แล่นนำ มื้อนี้คือแล่นหาอีหมุย
แล่นหาคือมาซื้อของ
เปิดแล้ว
ฟ้า